งัวหลุมลดต้นทุนที่พัทลุงรายได้ต่อปีกว่า 200,000 บาท สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ วันนี้ก็มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังอีกคือเก่านะครับ วันนี้จะมาเว้าถึงงัวหลุมนะครับ เขาว่าลดต้นทุน คือลดต้นทุนอีหยังน้อที่พัทลุงนะครับ รายได้ต่อปีก็ปีละกว่า 200,000 บาทนะครับ คุณกิตินันท์นะครับ กิมาคม อายุ 50 ปีนะครับ อยู่บ้านเลขที่ 112 หมู่ 9 นะครับ อำเภอปากพะยูน จังหวัดพัทลุง บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นเฮ็ดฟาร์มหมูนะครับ เลี้ยงหมู หมูหลุมมาก่อน แต่ต่อมากลุ่มอาหารและพันธุ์ของหมูนี่ได้ปรับตัวราคาสูงขึ้นนะครับ บ่คุ้มทุนก็เลิกเลี้ยงหมูนะครับ ต่อมาก็มาลงทุนเฮ็ดงัวหลุมนะครับ โดยเริ่มเลี้ยงงัวหลุมตั้งแต่ปี 2555 นะครับ จนตอนนี้ก็คือสร้างรายได้ได้ดีนะครับ เพราะได้ทำปุ๋ยจากงัวนะครับ ใช้เองในการเฮ็ดการเกษตร และก็ออกขายให้กับเกษตรกร เพิ่นบอกว่างัวที่เพิ่นมีอยู่นะครับ มีทั้งหมด 11 ตัวนะครับ มาเฮ็ดเป็นงัวหลุมนะครับ โดยโครงสร้างของคอกนะครับ ของโรงเรือนคอกเนี่ย เพิ่นจะปูด้วยซีเมนต์นะครับ ให้สูงจากพื้นนะครับ ให้สูงจากพื้น เพื่อให้เก็บขี้งัวนะครับ เวลางัวถ่ายนะครับ ก็คือถ่ายเอาทั้งนะครับ ขี้มันแล้วก็เยี่ยวนะครับ ปะปนกันไป แต่ว่าเพิ่นจะเอาวัสดุวัตถุดิบมาฮองคอกก่อน ทั้งขี้ไก่แกบนะครับ แกบดินขี้เลื่อยนะครับ เอามารองก่อน หลังจากนั้นก็เอางัวมาเลี้ยงในคอกครับพี่น้อง งัวก็จะถ่ายลงไปนะครับ แล้วก็รดน้ำหมักนะครับ เพิ่นว่าน้ำหมัก พด2ของหมอดินนะครับ ราดด้วย EM นะครับ แล้วก็เอาฮำมาหว่านนำนะครับ แล้วก็เติมวัสดุวัตถุดิบลงไป บ่ว่าจะเป็นเศษงา หยวกกล้วยสับ รวมแล้วนะครับ พืชนี่บ่ต่ำกว่า 12 ชนิดนะครับ ผสมลงไป คุณกิตินันท์บอกว่างัวที่ในคอกกะย่างนะครับ เหยียบไปเรื่อยๆ วนเวียนกันไปนะครับ จนส่วนผสมของในคอกนี่ก็คือผสมปนกันนะครับ แล้วก็เอามาเป็นปุ๋ยนะครับ โดยใช้เวลาประมาณ 2 เดือน เอามาบรรจุใส่สอบนะครับ พร้อมขาย และก็ใช้เองนะครับ โดยที่เพิ่นมีสวนยางพารา แล้วก็สวนผลไม้จำนวนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็เอาไว้ขายนะครับ พร้อมกับย้ายวัวไปอีกคอกที่ทำคอก รองรับไว้นะครับ เพื่อผลิตปุ๋ยนี่ต่อมื้อต่อมื้อนะครับบ่มีว่างเว้น สำหรับการผลิตปุ๋ยใช้เองนะครับเพิ่นว่าได้ลดต้นทุนไปหลายนะครับ ส่วนที่เหลือขายออกก็หมดนะครับ หมดในแต่ละเดือนบ่พอในการขาย แต่ถึงจั่งใดนะครับก็คือมันยังบ่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่และก็ต่างพื้นที่พู้นนะครับ ขี้งัวเนี่ยนะครับ แต่เพิ่นใช้สูตรว่าเป็นงัวหลุมนะครับ โดยนะครับ สรุปแล้วโดยเพิ่นจะเอาเพิ่นจะปูซีเมนต์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอาพวกขี้แกบนะครับ ขี้เลื่อยนะครับ พืช เศษหญ้า เศษหญ้านะครับ โรยด้วยจุลินทรีย์นะครับ งัวก็จะถ่ายลงไปหมักประมาณ 2 เดือน เพิ่นว่าจั่งซั้น เพิ่นว่างัวหลุมนั่นนะครับ ให้ผลผลิตบ่น้อยกว่า 250 กระสอบต่อเดือนต่องัว 11 ตัว และถึง 270 ต่อเดือนนะครับ เพิ่นจะออกขายในราคากระสอบละ 70 บาทพู้นเด้อครับพี่น้อง 70 บาท จากเดิมที่ขายกันอยู่ 50 บาทต่อกระสอบ เพราะว่าปุ๋ยของเพิ่นเนี่ยมีส่วนผสมถึงหลายอย่างนะครับ วัตถุดิบนะ เฮ็ดให้วัตถุดิบทำปุ๋ยราคาสูงขึ้นทุกตัวด้วยนะครับ โดยรวมแล้วงัวหลุมนะครับ เพิ่นจะผลิตได้ประมาณ 2,500 กระสอบต่อปี รายได้บ่ต่ำกว่าเดือนละ 17,000 บาท แต่ถ้าเป็นหลายๆ รวมเป็นปีแล้วนะครับ จะได้ประมาณ 17,500 บาทนะครับ แต่ว่ายังบ่รวมกับการหักต้นทุนการผลิต ค่าแรง ค่าวัตถุดิบ อุปกรณ์ ขณะเดียวกันนะครับ งัวหลุมจำนวน 11 ตัวนะครับ เพิ่นว่าในระยะเวลา 1 ปี ก็จะมีรายได้จากการขายงัวด้วยนำนะครับ ขายงัวออกนำ เพิ่นเลี้ยงงัวนำ ขายปุ๋ยนำนะครับ แล้วก็ได้ราคา ขายงัวในราคาตัวละ 15,000 ถึง 20,000 บาท โดยเพิ่นจะมีกำไรรวมทั้งต้นทุนกำไรประมาณ 100,000 บาท ทั้งขายปุ๋ยและงัวรวมๆ กันนะครับ ก็คือประมาณ 270,000 บาทต่อปีเลยทีเดียวนะครับ คุณกิติยาบอกว่าเพิ่นเฮ็ดสวนยางพารา สวนสละผลไม้อย่างอื่น ก็ใส่ปุ๋ยงัวหลุมนี่แหละครับ สิเฮ็ดให้ลดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้น้ำยางพารานี่ออกมาผลผลิตที่เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์ขายน้ำยางสดด้วยนะครับ คือปุ๋ยนี่จะเฮ็ดให้น้ำยางออกมาดีนะครับ เพิ่นว่านะครับ การสร้างงัวหลุมจึงเป็นโอกาสดีนะครับ โอกาสดีที่เฮาจะขายครับ ปุ๋ยนะครับ ที่ผลิตจากงัว บ่ว่าจะเป็นขี้จะเป็นเยี่ยว แล้วก็วัตถุดิบที่ใส่เข้าไป บ่ว่าจะเป็นแกลบนะครับ เป็นฮำที่หว่านเข้าไป จุลินทรีย์เกิดการหมักได้ปุ๋ยอย่างดีนะครับ เป็นการสร้างงาน สร้างรายได้ อีกทั้งได้ลดต้นทุนการผลิตในการทำการเกษตร แล้วก็เพิ่นว่าจะมีความอยู่ดีกินดีนะครับ ตกเฉลี่ยก็เดือนละเป็นหลายหมื่นนะครับ เป็นหมื่นนะครับ เพิ่นว่าเกษตรกรที่สนใจจะเลี้ยงงัวหลุมนะครับ ติดต่อเพิ่นได้นะครับ ว่าเพิ่นใช้สูตรใดแน่ เบอร์โทรนะครับ 0630720501 พะนะ เพิ่นว่า อันนี้ก็จะเป็นภูมิปัญญานะครับ จากที่เพิ่นเคยเฮ็ดหมูหลุมนะครับ ก็คือเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นงัวหลุมนะครับ งัวหลุม งัวหลุมโดยที่ให้งัวจำนวน 11 ตัวนี่สร้างปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยคุณภาพ สร้างปุ๋ยขึ้นมา ก่อให้เกิดรายได้นะครับ ก่อให้เกิดรายได้เกิดขึ้น เริ่มจากการที่ใส่ปูซีเมนต์ให้กับงัวก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่แกลบใส่หยังลงไป ขี้เลื่อยนะครับ ขี้เลื่อย เศษหยง เศษหญ้า เศษฟางเข้าไป แล้วก็เอาหยวกกล้วย เอาเศษหญ้านี่สับรวมกันนะครับ ใบหยัง ใบพวกกระถินแฮ่งดีครับ ใบหยังอิหยังต่างๆ นะครับ ที่มันมีสารอาหาร สับลงไป หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่ช่วยในการหมักก็คือ พ.ด.ส. ของหมอดินเพิ่นว่า แล้วก็ราดด้วย EM นะครับ เอาฮำมาหว่านจักหน่อย เวลางัวขี้ลงไป เยี่ยวลงไป ก็เกิดการย่ำเกิดขึ้น เกิดการหมักเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ปุ๋ยขึ้นมาดี ชนิดดีขึ้นมา โดยอายุในการเฮ็ดปุ๋ยนั่นใช้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็ใส่กระสอบไว้นะครับ แล้วก็มีการนำงัว ย้ายงัวไปยังคอกที่พักไว้ สร้างเป็นมื้อต่อมื้อพุ้นเด้ครับ ปุ๋ยของเพิ่นนี่แน่นอนอีหลี ก็แสดงว่ามีหลายคอก มื้อนี้ถ่ายใส่คอกนี้ก็